วันนี้ตาจะทำอาหารกินนะคะ ตาจะทำต้มแซ่บกระดูกหมู ข้าวเหนียวไว้ละนะคะ ตาจะสับมะละกอ สับมะละกอกินค่ะ เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ พริกแห้ง พริกสด กระดูกหมู แล้วก็ผักกาดดอง แล้วก็ ถ้ารอพรุ่งนี้มันก็ตำไม่ได้แล้ว ซื้อมาเมื่อวันก่อนก็ห่ามๆแล้ว ซื้อมาวันพฤหัสค่ะ วันนี้ก็วันเสาร์ ตาเตรียมทุกอย่างแล้ว นี่มะละกอห่ามๆนะคะ แล้วก็พริกเตรียมไว้ละ ไข่เจียว ใส่เห็ด ใส่มะเขือเทศ อันนี้เห็ดดอกเล็กนะคะเนี่ย จะทำต้มป่า ทำต้มแซ่บไข่ใส่กระดูกค่ะ ใส่กระดูกอ่อนนะคะ เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ เตรียมตอนนี้ก็รอนึ่งข้าวนี่นะคะ รอข้าวเหนียวอยู่ค่ะ บีบมะนาวก่อนค่ะ โรย ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ กินเกือบหมดแล้วค่ะ ส้มตำอร่อย อร่อยมากๆเลย ต้มแซ่บกระดูกหมูก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ อร่อย บอกให้ตาไปช่วย ตาบอกกินข้าวก่อน พอทำแต่ของอร่อยอร่อยไม่หิวจัด ก็เลยปวดท้อง ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ ดูนะคะ น่าอร่อยค่ะ เห็ดดอกเล็กๆ ล้างก็ยาก ต่างชาติก็กินอาหารอย่างเดียวสองอย่าง ราดจานเดียว เมืองไทยนี่สามอย่างสี่อย่าง สองอย่างสามอย่าง มันรู้สึกเผลอๆ อมยังไม่รู้หิวข้าวจัด เดือนพฤษภานี่อยู่เข้าเดือนที่ 5 แล้วค่ะ
There, I can't see. Oh. Okay.
ไปตักน้ำต้มแม่หน่อยลูก
Why?
Are you okay? You drive car, you okay?
Fine.
You get the car.
Your daughter.
No, no, no. สองคนแม่ลูก แฟนเขาไม่กิน กระดูกหมูอ่อนอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวตาไปล้างรถช่วยแฟนค่ะ ส้มตำกินไปตั้งเยอะ เหลือนิดเดียว เหลือให้ลูกสาวกิน ยังไม่อิ่มเลย แต่ตาก็อิ่มแล้ว มันรู้สึกปวดท้อง แต่กับอาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ นี่ผักกาดดองตานะเนี่ย โอเคนะคะ บาย กดไลค์กดแชร์ตาหน่อยค่ะ สวัสดีจ้า